สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะ เป็นวิดีโอรีวิวชุดบอดี้สูทคาเวลนะคะ งานญี่ปุ่นนะคะ ร้านพี่ส้มนะคะ สวยๆค่ะ อันนี้มีทั้งขายปลีกและขายส่งนะคะนี่สวยๆงานสวยมากเลยค่ะลูกค้า เห็นไหมคะอันนี้ไทยอ้ำ มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ค่ะกันนะคะ ลูกค้าขายส่ง มีตั้งแต่ห้าสิบตัวนะคะห้าสิบตัวร้อยตัวสองร้อยตัวนะคะ มีตาม rate นะคะ เบอร์โทรนะคะ ลูกค้า YouTube ให้โทรเอานะคะ หรือ add ไลน์นะคะ ศูนย์ หก สาม ห้า เก้า สอง สอง สาม หก สาม ศูนย์ หก สาม ห้า เก้า สอง สอง สาม หก สาม นะคะ ร้านพี่ส้มนะคะ ยกทรงมือสอง ซัมมิทมือสอง บอดี้สูทชุดกระชับสัดส่วน อันนี้เราขายปลีกนะคะ หน้าเพจของเรานะคะ หน้าแฟนเพจนะคะ เดี๋ยวพี่ส้มจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะคะ หน้าแฟนเพจของเรา ให้กดเข้าไปในลิงก์เลือกดูได้เลย หรือ add ไลน์มาได้นะคะ เดี๋ยวส้มจะทิ้งลิงก์เอาไว้ในใต้ล่าง ของโพสต์นะคะ สวยๆ ขายส่งขายปลีก ศูนย์ หก สาม ห้า เก้า สอง สอง สาม หก สาม ศูนย์ หก สาม ห้า เก้า สอง สอง สาม หก สาม งานสภาพค่อนข้างจะใหม่ ของญี่ปุ่นนะคะ มันจะเป็นออกสีแบบขาวๆครีมๆ สีแบบสีอ่อนๆนะคะ มันไม่จะไม่ได้ใช่สีสันฉูดฉาดมาก เพราะว่าชุดชั้นในค่ะลูกค้า มันมันไม่ใช่เป็น ใครๆก็แบบว่าเวลาเขาใส่เขาใส่สีอ่อนๆเนาะ ไม่ได้ใส่แบบสีสันแบบฉูดฉาดมาก งานก็จะลักษณะประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย